กำลังไปได้สวยกำลังไปได้ตึงกำลังไปได้แบบหล่อๆเลยนะครับสำหรับชีวิตที่แผ่นดินสเปนของอันโตนี่เดอะหมุนน้องรักของพวกเรานะครับล่าสุดนะฮะเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหช่วยให้เรอัลเบติสสามารถเอาชนะเกมดาร์บี้แมตช์ต่อเซบีย่าสองประตูต่อหนึ่งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเท่ากับว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่เบติสนะณตอนนั้นเนี่ยสโมสรอยู่อันดับที่สิบหลังจากนั้นเบติสเมื่อมีอันโตนี่ลงสนามแพ้เพียงแค่นัดเดียวเสมออีกหนึ่งนัดที่เหลือเนี่ยชนะรวดผลงานที่สุดยอดต้องไม่ลืมนะครับคือเกม Masterpiece ที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้ปัจจุบันนะครับเบติสก็อยู่อันดับที่หกมีลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวและยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนี่ล่าสุดนี่เข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะชิงกับเชลซีไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวเรียก engagement ยอดไลค์ยอดแชร์เป็น GOAT นะครับ greatest of all time อยู่ที่เบติสด้วยแฟนๆก็ชื่นชอบนะโดยเฉพาะสปอนเซอร์รองเท้าสตั๊ดอย่างพูม่านี่หืมยิ้มแก้มปิเลยนะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นอย่างมากสำหรับอันโตนี่นะครับลูกพี่ใหญ่อย่างอิสโก้ถึงขนาดบอกเลยว่าเราจำเป็นต้องระดมทุนนะในการคว้าตัวอันโตนี่มาร่วมทีมแต่เอาตรงๆนะอันโตนี่นี่ก็ถือว่าเล่นได้ดีเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ตัวแบกจริงๆสำหรับผมอ่ะคืออิสโก้ทีนี้อันโตนี่นะครับตั้งแต่ยืมตัวไปอยู่เบติสลงเล่นไปทั้งหมดสิบสองนัดตะกี้ผมหลอนผมนึกว่าผมยังไม่อัดคลิปลงเล่นในการยืมตัวไปสิบสองนัดทำได้สี่ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่ไปดูเรื่องของค่าตัดจำหน่ายนะครับจำนวนตัวเลขที่แมนยูจะสามารถปล่อยออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วเป็นผลบวกในเชิงบัญชีนะอยู่ที่ตัวเลข rate ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์หากว่าสามารถมีทีมอะมาติดต่อซื้ออันโตนี่ตัวเลขประมาณนี้ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์จะเป็นผลบวกในเชิงบัญชีในทันทีนะครับเล่เข้ามาเล่เข้ามาอีกหนึ่งน้องรักอีกคนนึงโอ้โหคนนี้ค่อนข้างผูกพันบางคนที่โตมาด้วยกันเลยนะโดยเฉพาะเด็กรุ่นหลังอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ดนะครับเมื่อคืนนี้ก็สามารถเบิกประตูแรกให้กับแอสตันวิลล่าได้ในเกมที่พบกับเปสตันช่วยทีมเอาชนะสามประตูต่อศูนย์ไม่ใช่แค่ยิงลูกเดียวนี่เหมาสองลูกเลยนะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ลงสนามไปนะครับตั้งแต่ยืมตัวไปอยู่วิลล่าลงเล่นไปสิบนัดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยห้านัดทำไปสองประตูกับอีกสี่แอสซิสต์กลับไปติดทีมชาติอังกฤษในยุคของโทมัสทูเคิลแล้ว เจ้าตัวเนี่ย เล่นปีกซ้ายได้เล่นหน้าเป้าได้อายุยี่สิบเจ็ดปีถ้าเกิดเป็นนักฟุตบอลในตำแหน่งเดียวกันคนอื่นๆน่ะ อยู่ในช่วงพีค ปัจจุบันก็มีลูกจ่าย killer pass ด้วยอ่าทำเกมได้เลี้ยงกระชากลากลุย ยิงประตูได้มีพละกำลังความเร็วหากินกับลายได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่รู้ๆกัน สี่สิบล้านปอนด์ครับที่พูดมาไม่ใช่อะไร <laughs> วิลล่ามีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ตัวเลขสี่สิบล้านปอนด์ เฮ้ยแต่ว่า แรชฟอร์ดเนี่ยเอาตรงๆนะอายุสัญญาเหลือกับแมนยูตั้งสามปีอ่ะใช่ไหม สี่สิบล้านปอนด์เนี่ยมันอาจจะถูกเกินไปไหม ห้าสิบนี่ต้องมีให้เห็นแล้วหรือเปล่า เฮ้ยไม่แน่ ร่างทองสามสิบประตูกำลังจะมาอีกครั้ง หกสิบล้านปอนด์ไหม เราก็แฮปปี้นะครับหวังว่าจะมีทีมมาติดต่อขอซื้อนะเพื่อ นำเงินเนี่ยมาลงบัญชีและเป็น เงินทุนในการไปลงตลาดเสริมทัพให้กับรูเบน อโมริม ก็จะมีบางคนแซวผมอ่ะแล้ว ลูกรักอีกคนหนึ่งละอาม ดอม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 อ่ะอ่า ยี่ห้าล้านปอนด์ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องส่งกลับมา ยี่ห้าล้านปอนด์เนาะ ซันโชซันโชสู้ๆน้องเอาใจเอาใจช่วยอยู่ให้ผลงานดีโค้งสุดท้ายเฉิดฉายให้ได้ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามสิ้นเดือนมีนาคมนะครับปีสองห้าหกแปดขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับในช่วงเกือบเกือบกลางคลิปแบบนี้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง นวัตกรรมเซลเทคปลอดภัยไม่บาดไม่คันไม่เป็นตอ สะอาดมั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันน้ำด้วยฝากกันไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับรถยนต์คุณภาพซูซูกิเป็นเจ้าของซูซูกิสวิฟท์วันนี้กับแคมเปญ Switch You Up รับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ฟรีเจ็ดปีหรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทพร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพิเศษก็บันทึกภาพรถฟรีมีจำนวนจำกัดรีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีสองห้าหกแปด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศคอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยและเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับเริ่มกันจากบทสัมภาษณ์ของมาเทอุส คุนย่า แนวรุกคนเก่งจากวูลแฮมตันวันเดอเรอร์ ออกมาเปิดอกเปิดใจว่าเขาพร้อมที่จะก้าวไปอีก step ของอาชีพการค้าแข้งตัวเอง พิจารณาถึงโอกาสในการย้ายไปอยู่สโมสรที่ใหญ่มากกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเดอะการ์เดียนนะครับ คุณย่าบอกว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาตัวผมอ่ะได้รับข้อเสนอที่มันเยอะแยะมากมายนะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมย้ายทีมไปตอนนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ ไม่ใช่จังหวะ timing ที่เหมาะสม คือเจ้าตัวอยากช่วยให้วูฟรอดจากการตกชั้นก่อน ซึ่งปัจจุบันนะครับ ทีมหมาป่าอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของศึกพรีเมียร์ลีกและมีแต้มมากกว่าอันดับที่ สิบแปด อย่างอิปสวิชอยู่ เก้า แต้ม เท่ากับว่าโอกาสที่จะรอดตกชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ผลงานในปีนี้ก็ลงเล่นในเกมลีก ยี่สิบหก นัดทำไป สิบสาม ประตู เรียกได้เลยว่าเป็นตัวแบกของวูฟ คุณย่าเนี่ยบอกว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการ control ของเรานะ แต่ผมไม่สามารถทิ้งวูฟไปกลางคันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่ทีมเราอ่ะกำลังหนีตกชั้นอยู่ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากำลังเข้าใกล้ถึงเป้าหมายของเรา นั่นคือการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีก แต่ผมก็พูดมาโดยตลอดว่าผมต้องการก้าวไปอีกระดับ ผมอยากต่อสู้เพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ในอาชีพ ผมรู้ดีว่าตัวผมอ่ะมีศักยภาพมากพอที่จะไปถึงจุดนั้นที่จะประสบความสำเร็จ และผมอยากที่จะลุ้นแชมป์โอเค ไม่ใช่กับทีมกูแล้วหยอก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 เห็นแบบนี้แมนยูก็สองปีสองแชมป์อะครับ อืม ไอ้ลุ้นแชมป์นี่หมายถึงถ้วยไหนอะถ้าพรีเมียร์ลีกนี่น่าจะยัง แต่ถ้าบอลถ้วยเนี่ยก็พอที่จะตอบสนองต่อความต้องการได้อยู่นะ อย่างไรก็ตามทุกท่าน บางข้อมูลข่าวเนี่ยครับบอกว่า สัญญาฉบับใหม่ที่เจ้าตัวเซ็นไว้กับวูฟมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสอง ล้านปอนด์ถามว่า หกสิบสอง ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่สูงไหม สูงมาก ในความคิดผมอ่ะ ตัวเลขราวๆเนี่ยแมนยูอาจจะกักเอาไว้ซื้อศูนย์หน้าตัวเป้าในลักษณะตัวท็อป แล้วก็เชื่อว่าตลาดกองหน้าเดือดเป็นไฟแน่นอน หลายๆทีมนะครับ ต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าคนใหม่ และศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ย เอาที่แบบเจ๋งๆ มันก็มีไม่กี่คนที่พร้อมย้ายทีมถูกไหม ชื่อมันก็จะวนๆอยู่อย่างนั้นอะในขณะที่ความต้องการเนี่ยก็เยอะด้วย ดังนั้นนะครับดีลที่ผมรู้สึกว่าแมนยูอ่ะจะใช้เงินเยอะคือศูนย์หน้าตัวเป้า ในส่วนของ Double Ten ถ้าเกิดคุนย่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสอง ล้านปอนด์ ก็ต้องไปประเมินเรื่องของงบประมาณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจัดสรรมา เหลือประมาณเท่าไหร่และสามารถใช้ได้แบบเท่าไหร่ ในดีลนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของคุนย่าข่าวต่อไปเป็น breaking news นะครับในช่วงเมื่อวานนี้ รายงานจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวเทียหนึ่ง ณออนเนี่ยบอกว่า อาร์เซนอลให้ความสนใจในการคว้าตัวโยเคเลส พิจารณาแล้วว่าศูนย์หน้า จากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ฟอร์มการเล่นกำลังสดตอนนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆในการเสริมทัพและดูจับต้องได้มากกว่าอีซักมันก็ตั้งแน่นอนอยู่แล้วโอ้โหนิวเล่นตั้งค่าตัวไว้ เกินร้อยล้านปอนด์น่ะอย่างนี้ไม่ไหวหรอก โยเคเลส ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากแบต้านะครับที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ป้ายแดง แล้วก็ ชอบโยเคเลสมาอย่างยาวนาน ทำให้คาดว่า ดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีนะครับจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สโมสรปืนใหญ่จะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาร่วมทีม ถึงแม้ว่าพี่ต้านะครับมิเกลอาร์เตต้า จะเป็นแฟนคลับตัวยง ของอเล็กซานเดอร์อีซักแต่นิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีความตั้งใจครับที่จะปล่อยเขาออกไป อาร์เซนอลนะครับทำงานอย่างหนักในการติดตามฟอร์มการเล่นของเบนจามินเซสโก แล้วก็ติดตามมาอย่างยาวนานแล้วด้วย เป็นกองหน้าโปรไฟล์อายุไม่เยอะนะครับแล้วก็ดูคุ้มค่าในการไปเซ็นสัญญาคว้าตัวมา แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะมีทีมอื่น ยื่นประมูลในการเซ็นเซสโกหรือไม่ แล้วก็รวมถึงโยเคเลสด้วยนะอย่างที่บอกไปครับว่าตลาดกองหน้าซัมเมอร์นี้มัน ฝุ่นตลบอะ ข้อมูลจากแพทเทิร์นเบิร์กของสกายเยอรมนีเปิดเผยว่าค่าตัวของโยเคเลสอยู่ที่ราวๆนะครับ rate หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร ในขณะที่ไซมอนสโตนนะครับ เคยทำการรายงานข่าวไว้ว่าสปอร์ติ้งลิสบอน พร้อมจะตอบรับข้อเสนออยู่ที่ rate ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งแต่เลิกเดิมทีตัวนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ร้อยล้านยูโร แต่ลิสบอนพร้อมที่จะ ปล่อยตัวนักเตะนะครับราคาต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา และที่สำคัญนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีสิ่งที่โยเคเลสต้องการด้วย นั่นคือการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้ามีข่าวว่าตัวนักเตะอยากเล่น ในเวที ยู ซี แอล ต่อ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดให้เดาใจรูเบนอโมริม ผมคิดว่าหลายๆคนมีความรู้สึกเหมือนกันว่า ถ้าเกิดเขาเลือกได้อ่ะ เขาอยากให้บอร์ดอะ ไปเซ็นโยเคเลสมา เพราะนักเตะคนนี้ดูจะเป็นศิษย์เอกที่สุดแล้ว ถ้าเปรียบดังเราดูสามก๊ก ถ้าอโมริมเนี่ยเป็นลิปโป้โยเคเลสก็เป็นม้าเซ็กเทาประมาณนั้น มันไม่ได้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมอย่างเดียวนะครับ ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ confirm ว่ารูเบนอโมริมเนี่ยชอบโยเคเลส ตอนนี้ต้องรอบอร์ดอนุมัติงบ เขาเป็นแฟนตัวยงของโยเคเลส และจากประวัติการทำงานร่วมกันเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่ ใช่ไหมล่ะว่าแบบเป็นยังไงอ่ะรู้มือดีลนี้ โยเคเลสเป็นหนึ่งในชื่อที่อยู่ใน list เสริมทัพ แต่ว่า ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับโรมาโน่บอกว่าเราต้องรอดูว่าแมนยูไนเต็ด จะอนุมัติงบประมาณเมื่อไหร่นะ ถึงตอนนั้นเราจะเริ่มเห็นภาพว่า แมนยูไนเต็ดมีงบที่สามารถซื้อศูนย์หน้าตัวเป้าที่เป็นดีลสำคัญมากๆอ่ะได้มากน้อยเพียงใด จริงๆมีข้อมูลจากออนสตีนด้วยนะครับ เขาบอกว่าแมนยูแนวทางในการเสริมทัพซัมเมอร์เนี้ย ด้วยความที่ปัญหาเรื่อง การใช้เงินได้ตามกฎการเงินอะไรต่างๆ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกจากการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกไหม แนวทางในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือจะพยายามหาดาวลงดาวรุ่งอะไรแบบนี้ที่เช่นดอกูหรือเฮฟเว่น เกิดในอนาคตใช้งานไม่ได้ก็ค่อยขาย มันก็ยังได้กำไรอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีบางดีลที่แมนยูยอมใช้เงิน แมนยูไนเต็ด อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องซื้อโยเคเลสหรือโอซิเมนเสมอไป แต่มันไม่มีอะไรคาดเดาได้ ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด อาจจะมีบางดีลที่แมนยูยอมใช้เงินก็ได้สำหรับการบริหารงานนะครับ เชิงฟุตบอล ในยุคใหม่ของอินีออส แล้วถ้าเกิดให้เดาใจอาโมริมอย่างที่บอกไปอ่ะ ผมว่า เขาต้องน่าจะให้บอร์ดอ่ะไปดูถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโยเคเลส อย่างไรก็ตามครับทุกท่าน ถ้าเกิดเราไม่เซ็นโยเคเลส เราก็ยังมีเป้าหมายคนหนึ่งอย่างโอซิเมนใช่ไหมที่มันมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อม ย้ายมาอยู่แมนยูนะ ถึงแม้แมนยูจะไม่ได้เตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า แต่โอซิเมนจะติดตรงที่ค่าเหนื่อย หรือเราจะไปมองกองหน้าโปรไฟล์ดาวรุ่งครับ อย่างเลียมดีแลบ จะทำอะไรต้องรีบทำนะ แล้วต้องตัดสินใจให้ดี ไพ่ศูนย์หน้าตัวเป้าในช่วงซัมเมอร์เนี้ยแมนยูห้ามจั่วพลาด ผมบอกเลย ถ้าจั่วมาแล้วได้ไม่ดีอีก ทีนี้ปวดหัวอีก อย่างเลียมดีแลบเนี่ย นอกเหนือจากเชลซี ล่าสุดนิวคาสเซิลน่ะ ให้ความสนใจแล้วเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่มีทีมมาทุ่มเงินซื้ออีซักไป เขามองเลียมดีแลบเนี่ยเป็นตัวแทนของอีซัก กองหน้าชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปี เป็นตัวแทนที่ดีมากๆของอีซัก ในกรณีที่อีซักนะครับตัดสินใจย้ายออกจากทีมไป ยิ่งในกรณีที่อิปสวิชตกชั้นนะครับเลียมดีแลบย้ายทีมอย่างแน่นอน เอาตรงๆนะต่อให้อยู่รอด ผมว่าก็ย้ายอยู่ดี นอกเหนือจากตกเป็นเป้าหมายของเชลซีนะครับ มีข่าวโยงเป็นระยะระยะ ต้นสังกัดเก่าอย่างแมนซิตี้ก็มีออปชั่นซื้อกลับ สี่สิบ ล้านปอนด์ ดังนั้นเนี่ย จะทำอะไรต้องทำสำหรับแมนยู เลือกให้ดีครับศูนย์หน้าตัวเป้า เห็นไหมน่าตื่นเต้นไหม ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็บริษัท เอ็น เอฟ Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสามารถสแกน คิว อาร์ Code และไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับ และท่านใดนะครับสนใจอยากลงโฆษณากับช่อง ArmMear ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ คลิปสรุปข่าวหรือว่าไลฟ์สดหลังเกม Facebook Fanpage TikTok ที่เป็นคลิปวิดีโอแนวตั้งหรือว่าโพสต์ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ มาคุยเรื่องของราคากันได้ แอด อาร์ ม ฮา สิบสี่ เอ อาร์ เอ็ม เอช เอ เอ สิบสี่ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสนใจนะครับ ลงโฆษณาก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คืนนี้มีไลฟ์สดประจำสัปดาห์ครับ มาประมาณไม่เกินสี่ทุ่ม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ